กกันไว้ตลอดกาล มันซุบมันซิบกันชื่นใจ มันซบมันหนุนจนอุ่นไอ กระซิกกระซีกันเรื่อยไป จะรักกันไว้ตลอดกาลเสียงกระซิบกระซิบตลอดกาลเสียง กระซิบว่ารักตลอดกาล แสงจันทร์วันนี้นวลคลายชวนให้น้องเที่ยว ใจ เลี้ยวไป แห่งไหน ชนใสดูในน้ำเงาดำนั้นเงา ได้ โอ้ ไม้ริมฝั่งชน สวยแจ่ม แสงเดือน หมู่ปลา เกลื่อนดูเป็นทิว หันลม ลมริ้ว จอดเรือ อาศัยเงาไม้ ฝั่งชน สวยแจ่ม แสงเดือน หมู่ปลา เกลื่อนดู เป็นทิว หันลม ลมริ้ว จอดเรือ อาศัยเงา ไม้ ฟัง ช่
อันดับแรก ต้องกราบขอบพระคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีจ้ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหทำเป็นตลกเลยนะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ท่านโทรศัพท์มาสั่งเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง
ค่ะ
อ๋อ
จนบัดนี้เนี่ยชาม3ใบนี้ที่ลายคริสตัลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
เหลืออีก3ชุด
เหลือ3 ชุดค่ะ
อ๋อ
เหลืออีก 3ชุด
ใช่ค่ะ
ก็เหลืออยู่แค่ในห้องส่งนี่เอง
ท่านจะ เป็นเจ้าของได้แค่นี้เองนะครับ
ค่ะ
แล้วซีดีของเราเนี่ยทุกสายที่โทร
DVD
DVD ทุกสายที่โทรมาเรามอบให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านถามว่าต้องเฉพาะท่านนั้นที่นี่ไม่ครับสั่งซื้อขวดหนึ่งก็มอบให้
ใช่ค่ะ
แต่หาซื้อไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไปซื้อนี่หลายสเงินทีเดียวแหละ
ค่ะ
ค่ะ
หลายสตางค์
200กว่าร่วม 300ค่ะ
หลายสตังค์เหรอฮะ
ค่ะ
ใช่
ผมเรียกว่าหลายสเงิน
ไม่ใช่หลายสตางค์
<laughs> นะเพราะฉะนั้นวันนี้มีที่นี่ครับที่ช่อง13อะไรที่บอกหายากมีที่เรา
ค่ะ
มีที่เราแน่นอน
ครับ
ถ้าท่านเพียงแต่สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองเพียงท่านโทรศัพท์เข้ามานั่นหมายถึงว่าจิตใจของท่านสนับสนุนช่อง13 ก็ท่านรู้ว่าคุณค่าช่อง13คือทำงานให้กับสังคมและบ้านเมือง
ใช่
ใช่
นะครับมีหลายๆเรื่องที่เราสนับสนุนซึ่งกันและกัน ท่านอยู่ได้ท่านปลอดโรคเราอยู่ได้เราปลอดภัยเพราะท่านสนับสนุน
ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่แล้ว
บางท่านซื้อนะ
ครับ
บอกว่าสุขภาพเป็นไงนอนหลับดีไหม วิ่งได้เลย20 กิโล อ่ะแล้วนอนเป็นไงสุขภาพดี แล้วซื้อไปทำอะไร เอาไปฝากญาติ
ดีท่านบอกเอาไปอาบละมั้ง
ไม่ใช่บางคนก็บอกว่าไปถวายพระ
ไปฝากญาติ
ค่ะ
เอาไปถวายพระคุณ
ฮะ ครับ
ทำบุญไปทำบุญ
เจ้า
บางท่านนะฮะที่เขาไปพอคนของเราไปคุยกับท่านเนี่ยพอมอบให้พับท่านก็ขอบพระคุณที่ท่านพลเอกประวิตรเกณฑ์เรียนฝากไปให้
ทำบุญ
แล้วท่านบอกเดี๋ยวจะไปถวายพระด้วยของท่านยังมีอยู่โอ้โห
ค่ะ
น่าซึ้งใจมาก อยากจะร้องเพลงซึ้งใจไม่ยอดรัก
เห็นไหม
ร้องเลยค่ะเดี๋ยว
ผมร้องเพลงจีนฮะ
ไม่ใช่ค่ะคุณต้อง
ฉันใจชูไฟจึก
ไม่ใช่
นะผมตำรวจจีนนะ
คุณต้องร้องเพลงไทยไม่คุณร้องเพลงไทยเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาบอกว่าถ้าคุณร้องเดี๋ยวจะสั่งอีก12ขวด
นะฮะ นะฮะ
อ่ะ
แล้ว
ช่วงนี้เราเป็นช่วงสุดท้ายนะคะเรามีพิเศษด้วยนะคะมีพิเศษคุณธนพร
มีพิเศษอะไรอีกเหมือนเดิมนะครับ
โทรศัพท์อยู่ในนี้แล้ว โทรศัพท์อยู่ในนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโทรศัพท์กันเข้ามา
รู้แล้ว
เบอร์นี้เลยเหรอฮะให้โทรเบอร์นี้เลยเหรอฮะ
085 เบอร์นี้
ครับ
0851118513 คุณธนพรจะรับอุ้ย
อุ้ยดังพอดีตกใจเลย
โทรมาเลย ตกใจเลยค่ะรับสายค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูบอกแล้วว่าต้องโทรเข้ามาตอนนี้ในขณะ
ครับ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีพิเศษ
คุณต้องปิดทีวีก่อนค่ะเสียงทีวีค่ะ
ค่ะ
เคยฟังเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
อ่า ครับ
แต่ดูภาพจากทีวีได้ค่ะ
ค่ะดูภาพจากทีวี
ค่ะว่าไงคะคุณ
ค่ะ
เพราะนี้ต้องขออภัยว่าเสียงท่านน่ะเราไม่ได้ยินเพราะธนพรเปิดโฟนไม่เป็น
อ๋อเหรอค่ะ
ค่ะ
<laughs> โทรศัพท์ไปทันสมัย
ค่ะบอกให้โทรมาท่านนี้ก็เลยโทรมาเลย
ครับ
ค่ะ
จริงๆค่ะ
เสียงดังไหมฮะ
ค่ะว่าไงคะคุณ
ครับ
ค่ะว่าไงคะ
ค่ะ
ท่านโทรได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าคุณธนพรรับอยู่เครื่องนี้เนี่ย
ครับ
เรามีอีก 2-3 สายที่จะโทร
ราเป็น Happy Peter Face ใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ครับ
สายที่สายพื้นฐานก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ ราคาขวดละ 1,500ค่ะ
หนูกำลังจะบอกโปรโมชั่นตอนนี้ว่าตอนนี้เนี่ยชุดจาน
ครับ
ส่งถึงที่เลยค่ะ
คริสตัล
ครับ
กระเช้า
เหลืออยู่
ไม่มีค่ะไม่มีค่าส่งค่ะ
พร้อมหูหิ้ว มี 3
เหลืออยู่ 3ใบ
เหลืออีก 3เหลืออีก3 ครับ
ชุด 3 ชุดเท่านั้นจริงๆ
ครับ
ครับ
ได้ค่ะอยู่ที่ไหนคะคุณ
นะคะ
แต่โบนาว่ายังมี
โบนาว่าเนี่ย
บริว่ามี
นะฮะแผ่น
มี
DVD ยังมี
แผ่น
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงแถวดุสิตนะคะ
นะครับ เพราะว่าท่านสั่งมา
ชื่ออะไรคะคุณ
1ขวดนี่ท่านได้ DVD แน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อสวัสดิ์นะคะ
แล้วท่านสั่งมา12ขวดแล้วฮะ
ค่ะถ้า 12ขวด
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เนี่ยนะคะเราก็จะมอบพิเศษกว่านั้นก็คือได้เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง
หนึ่งขวดเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ครับ
นะคะไปเลยฟรีๆ 1 ขวด
ขวดขนาดขวดไม่ขวดนะคะ
อ๋อแถม1ขวด
แถม1ขวดค่ะจะเป็นสูตรไหนก็ได้
รวมได้ไป13เลย
แล้ว 3 ขวดยังมีกระติกน้ำแล้วฮะ
ใช่แล้ว
ได้ได้
กระติกน้ำยังอยู่
ได้ค่ะ
ยังอยู่ค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
ก็ทั้งหมดนี่ฮะ
เดี๋ยวให้จบรายการนี้เดี๋ยวเราจะโทรกลับหาคุณ
2 3 เหมือนกันครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
3เหมือนกันฮะ
ใช่แล้ว
นะ
อีก 3 ท่านนะครับได้
ค่ะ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 สวัสดี
ค่ะ
สิทธิ์กันไปนะครับรีบ
ค่ะ
เอาล่ะ
โทรเข้ามานะฮะรีบโทรกันเข้ามาเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องตามโปรโมชั่นของเรา6ขวดหรือ12ขวดนะคะวันนี้คุณเริ่มต้นสั่งตั้งแต่1ขวด2ขวดคุณก็ได้รับไปแล้วนะคะสำหรับ DVD นะคะการแสดงคอนเสิร์ตอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ
DVD
ครับ
เดี๋ยวหนูถืออีกรอบหนึ่งดีกว่า
เออใช่ พอคุณถือนี่จะดัง
หนูขออนุญาตโทรมาอีกทีหนึ่ง คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะโทรศัพท์กันเข้ามาในรายการสดๆขณะนี้พิเศษจริงๆนะคะมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะสำหรับโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0851118513 วันนี้พิเศษเพียงแค่3ขวด รับไปเลยทันทีสำหรับกระติกน้ำนะคะที่สามารถกักเก็บความร้อนความเย็นได้เป็นกระติกน้ำไซส์ใหญ่จริงๆนะคะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ยังได้ในส่วนของ DVD ด้วยรีบๆโทรกันเข้ามาหน่อยเพราะมีจำกัด
ค่ะ
แต่กว่านั้นก็คือถ้าคุณสั่ง6ขวด
ค่ะ
ไอจาน
กระเช้า
คริสตัลกระเช้า
ค่ะ
มีหูหิ้วเนี่ย
ค่ะกระเช้าอะไร
มันจะไม่มีแล้วมันจะจำกัดจริงๆนะคะสำหรับ6 ขวด
อันนี้เหลือ 3เองฮะเหลือ 3เองครับ
เหลือแค่ 3 ชุดเท่านั้นแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆทุกสายโทรกันเข้ามาเยอะมากๆเลยคุณโทรเข้ามาคุณได้อันนี้1ชุดยาสระผมโบนาว่า1ขวด790
เหลือ 3 ครับ <coughs>
บาทเลยนะ
ครับ
อันนี้เราให้คุณไปเลยฟรีๆ1ขวดนะแล้วก็ยังมี DVD อีก
ค่ะ
นะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วโปรนี้
หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
เฉพาะในรายการดนตรีสีรุ้งเท่านั้น
เท่านั้นค่ะ
หมดแล้วหมดเลย
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าหมดแล้วก็อยากคุณธนพรจะมีอะไรพิเศษให้คุณผู้ชมแน่นอน
ค่ะ
ก็ให้ติดตามต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็โทรเข้ามา
คุณธน
แต่ว่าเบอร์นี้คุณโทรเข้ามาได้24เลยนะคะไม่ว่าคุณอ๋อ24
ค่ะ 24 ชั่วโมง
อ๋อ
ชั่วโมงไม่ใช่24ครั้งแต่โทรมา 24ครั้งก็ได้นะ
ค่ะ
คุณธนพรเนี่ยคุณแซนดี้ถือไปเมื่อกี้พอคุณแซนดี้จับปั๊บเสียงดัง
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ไม่ดังคุณวางเดี๋ยวผมจับปั๊บดังเลย
อือฮะลองดูสิคะ
ถ้าผมจับดังแน่
ค่ะ
ตกลงเบอร์นี้โทรได้
ตลอดไปเลยค่ะ
24 ชั่วโมง
ตลอด 24ตลอดจนถึงรีรันวันพรุ่งนี้เลย
ครับ
ได้เลยค่ะ
บ่าย 3:30 ค่ะแต่ว่าในส่วนของโปรโมชั่นอันนี้ที่เราบอกจำกัดจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เฉพาะในรายการแล้วก็อย่าลืมค่ะ12ขวดเนี่ยมีราคาพิเศษนะคะยิ่งสั่งมากราคาจะยิ่งพิเศษมากจริงๆคุณผู้ชมคะ
ใครจับโทรศัพท์แล้วเสียงจะดังไหม
ค่ะ
คุณแซนดี้เมื่อกี้ไม่ดังแล้วไปดังครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมผมจับแล้วเสียงดังแน่
เหรอคะ ลองสิคะ
จับแล้วนะ
จับเลยค่ะ
ดังแล้ว
ดัง
เขาพูดว่าดังอะ
ดัง
ดัง
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ดังนะ
ดังอะดังอะ
ดังค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะคุณสมบูรณ์ลองจับสิ
ค่ะ
ผมไม่ดังอ่ะ
ไปเลยคนละทาง
ลองไหมคะลองถือดูนิดนึงค่ะ ลองนิดนึงค่ะผอ.
จับติ๊กดังไหม
ค่ะ เราสัมผัสนิดนึงค่ะ สัมผัสนิดนึง
ระวังนะไฟช็อตนะ
สัมผัส
เอาหลังมือเคยสอนลูกไงเวลาไปแตะไฟเนี่ยเอาหลังแตะ
สัมผัส แต่อะไรเนี่ย
เออใช่นะ
เดี๋ยวมันจะช็อตใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ามันช็อตมันก็จะ
มัน
วิ่ง
นิ้วไม่กำใช่ไหมฮะ
เป็นวงจร
อ๋อจับโทรศัพท์สิครับ
อ๋อหนูคิดว่าอะไรรู้ไหมคะถ้าหลังมือถ้าขนมันตั้งก็แสดงว่าใช่
ค่ะ ค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะถ้า
ครับ
ค่ะ
ถึงจบรายการแล้วนะคะคุณตัดสิน
อืม
โทรได้ตลอด
ใจจะโทรเข้า
โทรเข้ามา
ค่ะโทรกันเข้า
มานะคะ
ได้นะ
เราก็
มาได้
ครับ
จะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้คุณนะคะให้โทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเบอร์
ค่ะ
0851118513 ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพ
โทรมาถามได้
โทรมาพูดคุยได้เพราะว่าเรามีรายการคุยกับคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพโดยตรง
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี
พรุ่งนี้เลย้คอยติดตาม
เรามี ค่ะตอน 3 ทุ่มนะคะ
วันนี้ ท่านใดที่สงสัยหรืออยากต้องการสอบถามว่าเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองของเราเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างและช่วยอะไรได้บ้าง
ก็โทรมาได้
โทรศัพท์กันเข้ามาได้
ค่ะ
นะคะเพราะว่า
เราทราบเราก็จะตอบ
จริงๆแล้วน้ำสมุน
ไม่ทราบก็จะไปถามหมอ
ค่ะน้ำสมุนไพรเราดื่มได้ทุกเขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกเพศทุกวัย
ทุกอย่าง
เด็กก็ได้ฮะ
เด็กก็ดื่ม
เด็กก็ได
เด็กก็
้
ได้
ได้ครับ
ค่ะ
และดื่มเมื่อไหร่ก็ดื่มได้ครับถ้าท่าน
ค่ะใช่
เด็กเด็กกินนมอยู่ก็ทานได้
อยากดื่ม ครับ
ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันอีกต่างหาก
ได้ครับ ไม่ได้ต้องเอานมออกจากปากก่อนแล้วค่อยดื่ม
เออพูดถูก <laughs> ขอบคุณมากพูดถูก
มันจะเข้าไปได้สองอย่างได้ยัง
เอ๊ะ
ค่ะ
ไงอะฮะ
ตั้งแต่ไปเป็นตำรวจฮ่องกงนี่
ค่ะ
พูดถูกทาง
พูดถูกทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่าง
ใช่ฮะ
โอ้โห
เห็นไหม
ค่ะ
จริงไหมฮะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็กินได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าปากว่างอยู่
โอ้โห
เห็นไหม
ฮะ คุณเชื่อไหม ผมทำรายการถ้าผมรายการทักทายแบบคุณหมอก็ทำผมจะทักทายถูกแล้วประชาชนทั้งหมดคนไทยทั้งประเทศต้องเชื่อผมหมดเลย
เหรอคะ
ทำไมล่ะคะ
แต่ผมไม่ทำ
ทำไมอะ
กลัวว่าคนทุกคนต้องเชื่อผมคนเดียวเนี่ยมันดูน่ารังเกียจจนเกินไป
อ
อ๋อื
ม
เอาแค่4ท่านเนี่ยก็ต้องเชื่อผมหมดอะ
เชื่อ
ค่ะ
เด็กกล้องเนี่ย
เชื่อเชื่อ เห็นไหม
5 คนเนี่ย ถ้าผมสั่งนะ
ค่ะ
นี่เราทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่งั้นมันไม่ได้เช่นผมสั่งสมบูรณ์ยานเอานิ้วทิ่มตาเล่นไหม คุณจะทิ่มไหม
ไม่เชื่อหรอก
ใครจะทิ่ม
เชื่อผมได้ไหม
เชื่อดิ
ใครจะทิ่ม
ไม่เชื่อได้ไง
เห็นไหมเชื่อ
อ๋ออย่ามือ
อย่าเอามือ
ทิ่ม
อย่ามือทิ่ม
ไปทิ่มตาเล่นนะ
ใช่
ตา
เอาลองทำดูสิผมไม่
อ๋อ
เห็นไหม
ว่าเอาถ้าไม่เชื่อผมก็ทิ่มดิทิ่มดิ
เอ๊ะ
เอา
ตกลงนี่เฉินหลงมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะจนลงเมืองไทย
จริงไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหมทุกคนต้องเชื่อผม
ค่ะ
เชื่อ
เพราะฉะนั้นภายใน20นาทีนี่อย่ากั้นหายใจแค่ครบ20นาทีนะ
ไม่งั้นตายนะ
ผมห้ามนะอย่าทำ
ไม่ทำ
ใครทำดูสิ เชื่อผมหมดแหละ
ค่ะ
ถ้าไม่
เห็นไหม
ถ้าหากเขาไม่ถ้าการหายใจ
เกิน20ก็ อย่าเกิน20
ใช่
ตาย
ตาย
ค่ะ
เราจะเชื่อผมไหม
ก็ต้องเชื่อสิ
อืมค่ะ
แต่ไม่เชื่อผมตายไม่ตายแต่ผมห้ามอ่ะผมห้าม
อ๋ออย่าเพิ่งตาย
เออ
เชื่อผม
นะ
เวลา เวลานั่งเครื่องบินก็อย่าเปิดหน้าต่าง
ค่ะ
พอเปิดไม่ได้
ต้องเชื่อ
เพราะมันเปิดไม่ได้ค่ะ
เขา วันนั้นไปฮะเครื่องมันก็บินระดับภูเขาเนี่ยนะ